おい、サトル。これ、頑張れ、頑張れ。頑張れ、頑張れ。おい、五条悟。領域展開。スクマミジュス。
เอาละครับก็กราบสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็มีหมัดใหม่เข้ามาก็คือหมัดสุคุนะ V2 เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำแล้วก็รีวิวให้ดูนะบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็โคตรโหด สามารถจกหัวใจได้ด้วยฮะก็ซึ่งแบบว่ามันโหดกว่า V1 หลายเท่าเลยนะครับเป็นหมัดสุคุนะ V2 ชื่อหมัดชื่อว่าสุคุนะอ่านไม่ออกก็เดี๋ยวจะขึ้นข้อความให้นะฮะแม่โทษทีแล้วกันนะฮะอ่านไม่ออกนะฮะแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้นะที่ให้แบบว่าพี่มายืมรีวิวนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะ แม่น้องคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยนะครับซึ่งแบบว่าใครที่ดูไลฟ์ผมนะผมเกลือครับแต่บอกเลยว่าใครที่กดไลค์คลิปนี้จะไม่เกลือแน่นอนภายใน 1-2 วันเนี่ยอาจจะได้หมัดสุคุนะด้วยตนเองนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Boy Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass ระบบวิสาด้วย และก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟุตและ King Piece ขาย บริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่การรีวิวเลยแล้วกันนะฮะอ่ะรีวิวท่าต่อยนะครับนี่ท่าต่อยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะไอตัวนี้มันไม่โหดเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราลองเกาะลิงแล้วกันนะฮะนี่ฮะการต่อยก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน skill แรกครับ skill แรกก็จะเป็นการตัดนะครับนี่ฮะเป็นการแบบว่าใช้ skill ตัดแบบนี้เลยนะฮะ ชึบโอ้โห คือแบบว่า V1 ไม่มีใช่ไหมแต่ V2 แม่งมีฮะ V1 จะเป็นการยิงอะไรใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบ ตัดเป็นวงกลมแบบนี้เลยแบบรอบๆเนี่ยตายหมด นี่ระยะก็กว้างก็ไม่ได้กว้างเกินไปนะครับก็ระยะประมาณ3ตัวนี้นะฮะโอเค แล้ว cooldown มานานด้วยไงเอ้ยไม่ใช่ cooldown แม่งโคตรเร็วเลยครับคุณผู้ชมดูดิ cooldown ไวมากนะฮะนี่คือท่าที่1ครับเป็นการตัดนะส่วนท่าที่2ครับท่าที่2ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการยิงไฟออกไปครับแล้วก็ระเบิดไฟออกไปครับซึ่ง V1 มันจะเป็นการยิงไฟแบบธรรมดาใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นการยิงไฟที่แบบ บึ้มเป็นเสาอัคคีอะนะฮะโอ้ยแม่งโคตรโหดครับนี่ฮะ บึ้ม โอ้อลังการเกินนะครับนี่คือท่าที่2นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นท่าที่3นะแต่ว่าท่าที่3ไม่รู้ว่าวิธีใช้มันใช้ยังไงวะ มันเป็นการจกหัวใจฮะซึ่งในการ์ตูนหรือว่าอนิเมะเนี่ยสุคุนะจะจกหัวใจยูจิใช่ไหมเพื่อเป็นตัวประกันใช่ไหมจกหัวใจเพื่อเป็นตัวประกันใช่ไหมจึ๊ก เป็นการคว้าหัวใจฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หัวใจเธอหรือเปล่านะครับเนี่ย คว้าแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะจกหัวใจครับเนี่ยมึงจกอย่างก็ข้าวเหนียวเลยครับเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจกไปมันจะทำอะไรได้มันอาจจะเป็นตัวประกันที่แบบว่ามอนไม่สามารถตีเราได้เพราะว่าหัวใจอยู่กับเราใช่ไหม เดี๋ยวเราลองตีมอนก่อนปึ๊บ มันก็ตีเราเข้านะอันนี้น้องคนที่แบบให้ยืมรหัสเขาบอกมานะว่าจกหัวใจจะเป็นแบบมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตีเราไม่ได้หรือว่า แต่ผมขอเดาว่ามันน่าจะเอาไว้เป็นตัวประกันแต่ว่าอาจจะบั๊กนะครับมันน่าจะบั๊กนะเนี่ยจกหัวใจนะครับโอเคแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้หัวใจเธอมาด้วยครับโอเคก็ต่อไปท่าสี่เป็นการใช้อารามสงซ่อนมารนะครับนี่ฮะ เป็นการเปิดอารามสงซ่อนมารแบบนี้เลย เย็ดแล้วกว้างด้วยนะครับกว้างระยะประมาณที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับเนี่ยไอตัวที่ตายนี่คือประมาณนี้เลยแต่ไอตัวนั้นไม่ตายตัวหนึ่งแสดงว่าระยะมันประมาณนี้ส่วน cooldown นี่ก็อาจจะนานกว่าท่าอื่นเลยนะนานกว่าท่าอื่นอีก คือเท่มาก ถ้าถามว่าแรงไหมก็ไม่รู้หรอกแต่ไปลองดีกว่าครับว่าแรงไหมนะครับผม ไปลองกับบอสอะไรเนี่ยบอสคาชิโมะอีกแล้ว มึงมาทุกคลิปเลยตัวเนี้ย <laughs> มาทุกคลิปเลยว่ะ นี่ท่าแรกก็ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะตีไม่ค่อยเข้านะครับโอเคเดี๋ยวดูท่าเดี๋ยวดู stat ก่อน เขาก็อัพ stat ต้อง10,000นะฮะส่วนท่าสอง บึ้มโอ้เป็นการทำให้มอนกระเด็นด้วยนะครับ กระเด็นแบบกระโดดนะฮะแล้วก็ จกหัวใจครับจกหัวใจ โอ้รู้สึกว่าจกหัวใจจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันตีผมก่อนแล้วก็รอ cooldown จกหัวใจครับอ๋อเป็นการเพิ่มเลือดนะครับนี่ฮะ เป็นการเพิ่มเลือดนี่เอง นึกว่าอะไรนะครับนึกว่าแบบเอามาเป็นตัวประกันอะไรแบบนี้นะครับจกแล้วเพิ่มเลือดแต่ไม่รู้ว่าจกระยะไกลได้ไหม จกเฮ้ยไอ้เหี้ยจกระยะไกลได้ เกรียนจัดโอเคท่าที่สี่อารามส่งซ่อนมัน โอ้ คอดแรงครับคอดแรง โอเคก็ซึ่งก็ประมาณนี้เลยสำหรับความโหดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าว่าวิธีการทำยังไงฮะขั้นตอนแรกเลยก็คือหานิ้วสุกุนะมา10อันนะครับเป็นนิ้วสุกุนะที่แบบว่าน้องเขามีหรือเปล่า นี่ครับ10อันนะครับ ให้เราหามา10อันนะคุณผู้ชมเป็นนิ้วแบบนี้นะหาได้จากการตีบอสตรงนี้ บอสตัวไหนก็ได้ที่มัน drop กล่องนะครับ เกาะนี้เนี่ยเกาะนี้มันจะมีโอกาสได้นิ้วสุกุนะจากบอสสุกุนะนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้จากสุกุนะก็ได้จากกล่องตัวไหนก็ได้ให้เราหามา10อันนะครับ หลังจากที่เราหานิ้วมา10อันนะครับเราให้เราไปที่เกาะตรงนู้น ไปเลยครับเกาะกอนครับ เกาะตรงนี้นะครับเป็นเกาะที่ไว้เอาไว้คราฟของนะคุณผู้ชม และจากนั้นเราก็ทำการเข้าไปในบ้านครับ โอเคหลังจากที่เข้าไปในบ้านแล้วให้เรามาคุยกับ MC นะครับ แล้วก็ให้เราซื้อถุงซูกุนะอันนี้นะครับผม ใช้นิ้วซูกุนะ10อันแล้วก็ตามด้วยเพชร50นะครับหลังจากที่เราซื้อแล้วปุ๊บ สมมติซื้อแล้วใช่ไหม เราจะได้ถุงมาครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนรหัสก่อนแล้วกันนะครับใช้รหัสผมดีกว่า เอาละครับเรามาต่อจากเมื่อกี้นะครับหลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยซื้อถุงมาแล้วใช่ไหมนี่ถุงก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ใช้นิ้วซูกุนะเลข10อันแล้วก็ตามด้วยเพชร500พอเราได้ถุงแล้วให้เราไปที่เกาะหิมะใหญ่นะครับตรงนี้นะฮะข้างหลังตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินทางไปเสกบอสได้เลยครับวิธีการเสกก็คือใช้ถุงอันนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยเพชร 7,500 เพชรนะครับเพียงแค่นี้เราก็เชิญซูกุนะมาได้เลยแต่มันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับแล้วก็แต่ว่าซูกุนะเนี่ยเชิญแล้ว 100% แน่นอน นี่ ใช้ถุงเสกนะครับแล้วก็ทำการตีบอสนะฮะนี่ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวพลังบอสให้ดูนะซึ่งมันโหดไหมนะครับวิธีการสู้ของมันรับมือยังไงก็ รับมือไม่ได้ดอกมันเก่งเกินให้ตัวนี้นะครับผมแต่วิธีที่รับมือได้ก็คือเอาพวกบอลลูนสัก3คนไหวแน่นอน คนเดียวก็ไหวนะ คนเดียวนี่ไหวแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับเดี๋ยวผมจะขอแบบว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ เพราะที่เหลือมันจะเปิดผมครับผม เดี๋ยวผมจะให้คนดูเข้ามาด้วยเดี๋ยวผมเปิดจอยก่อน โอเคให้คนดูเข้ามาตีด้วยดีกว่า โอเคเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ นี่ตีตัวนี้นะครับจนกว่ามันจะ drop สิ่งนี้นะครับผมก็อ่านไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความให้ เราหาจากบอสตัวนี้นะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้มันไม่ 100% นะแต่มันยากมาก นะ ระดับ mythic ครับ ของที่ drop จากบอสสุกุนะนะครับบอกเลยว่าโคตรยากให้เราตีสุกุนะไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้คนดูมาตีด้วยดีกว่า เพราะว่าในไลฟ์สดผมไม่ได้เปิดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ชวนคนดูมาตีนะครับแม่ขอบคุณทุกคนที่รอพี่นะครับรอพี่เพื่อมาเปิดตัวนะอ่ะก็ซึ่งเดี๋ยวผมจะลุยกับบอสนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีคนเดียวหรือว่าตีกับเพื่อนสัก6คนเนี่ยจะดีกว่าแต่ถ้าตีกัน20คนเนี่ย เราไม่ได้ของแน่นอนนะครับโอเคก็แนะนำให้ตีประมาณ 2-3 คนยิ่งดีถ้าเกิดว่ามันตีเยอะเกินมันจะแบบว่าไม่ได้ damage แล้วก็จะไม่ได้กล่องคือถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสตัวนี้ได้มันจะมี drop สิ่งนี้นะครับผมให้เราหาสิ่งนี้ ซึ่งมันจะยากหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ย ให้เราแบบ เก็บไว้เลยนะก็เดี๋ยวขออนุญาตตีบอสเลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเลยแล้วกันนะโอเคแต่ดูก่อนว่าบอสมาอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ บอสอยู่ตรงไหนวะโอ้นี่ไง ปึ๊บ จะทันไหมเนี่ยพลังผมไม่ค่อยใหญ่ว่ะ น่าจะไม่ได้ damage นะโอเคก็ตีก่อนตีไป ตีไปโอ้ นี่ขนาดคนมารุมมาเนี่ยนะคือหาบอสไม่เจออะถ้ามาตีกันหลายคนนะครับเดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อนมุราสกิมุราสกิน่าจะแรงสุดไม่โดนเลยฮะ ระเบิด นี่คนดูก็เก่งกันเกินนะฮะ ซึ่งมันมีหลากหลายพลังมากเลยอะตอนนี้ผมหาบอสไม่เจอแล้วครับบอสอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยบอสล่ะ บอสอยู่ไหนโอ้โดนอะไรวะเนี่ยอารัมสอนสองส้นมานว่ะแม่โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปดีกว่าอ้าวไม่ต้องแล้วนะครับมีคนตีตุยแล้วนะครับ ซึ่งเวลาบอสตายเนี่ยมันจะ drop กล่องแบบนี้ให้เราเก็บกล่องนะครับ เก็บกล่องไปแล้วก็ให้เราหาสิ่งนี้โอกาส drop นี้ยากมากซึ่งผมจะหาให้ได้เลยครับผมก็ยังไม่ได้เลยครับตัวนี้ฮะ นะครับ เกลือครับอ่ะสมมติว่าคุณผู้ชมได้ orb นะฮะหรือว่าได้ของจากบอสที่มันชื่อว่าอันนี้นะครับ ให้เราไปที่นี่ครับเกาะเชงคูดนะครับผมเพื่อเอาไปแลกครับผม ให้เราไปที่เกาะเชงคูดเลยครับ พอเรามาที่เกาะเชงคูดแล้วนะครับมันจะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ให้เรามาเลขได้เลยนะครับ ให้เราถือแล้วก็เอามาเลขครับผม พอเราถือแล้วเรามาเลขเนี่ยเราก็จะได้ทันทีฮะสิ่งที่เราต้องมีก็คือ King of อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตามด้วย เพชร500เพชรนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราได้แล้วเราก็มาเลขได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับโกโจนะครับใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าโกโจอยู่ตรงไหนนะครับ หมัดโกโจจะอยู่ที่เกาะเจงคูดนะครับ หมัดโกโจอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็มาเลขได้เลยนะครับสำหรับใครที่ ได้ออฟซิกอะไรมาแล้วหรือว่าได้อะไรมาจากโกโจแล้วก็มาเลขตรงนี้ได้เลยนะฮะ แค่นี้เราก็ได้หมัดโกโจไปใช้เลยแล้วก็สุกุนะอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับผม มีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับไปรีวิวรหัสของน้องคนนั้นกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมยังใช้พลังไม่ได้เต็มที่เลยนะฮะ รู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างไอ้เจ้าโง่ กลางอาณาเขตอารัมสงซ่อนมาร
領域展開。
เออเฮือทีเดียวเกือบตายอ่ะคิดดูนะฮะพลังแม่งโหดจริงโอเค คว้าหัวใจดูดเลือดนะครับยิงสเมธเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ย คือเก่งอะครับเก่งแล้วแหละทั้งดูดเลือดทั้งแบบ พลังแบบอาณาเขตแล้วก็ตามด้วยยิงไฟแล้วก็ตามด้วยท่าตวัดเชือดนะครับโอ้โห สมบูรณ์แบบพี่ว่านี่น่าจะพอๆกับโกโจนะแต่ว่าเหมือนโกโจอ่ะมันจะดีกว่าก็ตรงที่มันอมตะแล้วก็ infinity กลางอาณาเขตแล้วมัน stun คู่ต่อสู้ได้เนี่ยพี่ว่าของโกโจน่าจะดีกว่าแต่ว่าสุคุนะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะอ่อนกว่าโกโจนิดเดียวนะฮะ เพราะว่าสุคุนะมันไม่มี stun ไงมันไม่มี stun แต่มันรู้สึกจะเป็นอมตะตอนกลางอาณาเขตนะเนาะโอเคคลิปนี้เนี่ยโหเจ้าของรหัสแม่งแต่งตัวอย่างจ้าบนะครับขอบคุณมากที่ให้พี่ยืมรีวิวนะฮะก็สำหรับใครที่ไม่อยากเกลือนะครับก็กดไลค์คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าดวงดีแน่นอนในการสุ่มผลนะเอาละครับก็คลิปนี้ก็จะโชว์ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะ โชว์ให้ดูอีกรอบนึงคือเดินไปแล้วก็ตัดเนี่ย แบบเหมือนไส้ใครเดินไปตัดเนี่ยสบายๆนะครับเนี่ยท่าแรก cooldown มันเร็วนะแต่ว่าโกโจมัน cooldown ไม่เร็วเท่านี้ว่ะ อันนี้มัน cooldown เร็วกว่านะคุณผู้ชม ผมคิดว่ามันน่าจะสูสีกันอยู่นะถ้าเอามาสู้กันเนี่ย แต่โกโจมันจะเหนือก็ตรงที่มันมีอาณาเขตของโกโจนี่แหละมัน stun ได้แต่ สุคุนะ cooldown ไว นะครับ ยิง บัมเนี่ยชอบมากครับท่านี้นะครับแล้วก็ควักหัวใจอะไรนี่ชอบมากแล้วก็ตามด้วยอารัมส่งซ่อนมัน แรง เอาละครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า